ขั้นตอนการใช้ห้องเย็น 4 องศาและ-20 องศา การใช้ห้องเย็นพึงระลึกอยู่เสมอว่าอันตรายเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา หากใช้ห้องเย็นไม่ถูกต้อง ห้อง 4 องศา ใช้สำหรับเก็บรักษาตัวอย่างเช่น ผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ประมาณ 1-2 สัปดาห์ ห้อง-20 องศา ใช้สำหรับเก็บตัวอย่างในลักษณะแช่เยือกแข็ง สามารถเก็บรักษาได้ระยะเวลามากกว่า 6 เดือน ห้องเย็น 4 องศานะครับ ประกอบด้วย ตู้ control สลักเปิดประตูตู้ สวิตช์ไฟนะครับ วิธีการใช้ตู้นะครับ ใช้มือดึงสลักประตูตู้นะครับออกมานะครับ จากนั้นเปิดสวิตช์ไฟด้านข้างนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าในตู้นะครับ ปุ่มนี้เป็นสลักสำหรับเปิดประตูจากด้านในนะครับ ท่านสามารถใช้มือดันเพื่อให้สลักประตูด้านนอกเปิดออกไปได้ครับ ในกรณีที่ท่านติดอยู่ในห้องเย็นนะครับ ท่านสามารถใช้มือครับผลัก สลักนะครับ เพื่อเปิดประตูออกจากด้านในนะครับ ปุ่มนี้ครับเป็นปุ่มสัญญาณฉุกเฉินนะครับ ใช้ในกรณีที่ท่านติดอยู่ในห้องเย็น และไม่สามารถออกมาด้วยตัวเองได้นะครับ ให้เรากดปุ่มนี้ครับ จะเป็นเสียงสัญญาณไซเรนดังขึ้นนะครับ ในกรณีที่ท่านติดอยู่ในห้องเย็นนะครับ ท่านขอสัญญาณฉุกเฉิน ตัวสัญญาณไซเรนนี้จะดังขึ้นครับ นะครับ